อ่าสบายดีเนาะทั้ง สมาชิกจาก
ตรงนี้ก็ได้ ถูกต้อง
อ่า สบายดีเนาะสมาชิกทางจากอ่าสปป.ลาวแล้วก็
ฝึกครับฝึก
ประเทศไทยเนาะก็คือตั้งแต่เข้ามานี่แม่นได้ฮู้หลายอย่างเนาะตั้งแต่ อ่าวิธีการเว้าการวางโตการเข้าหาคนเนาะ อ่าโอ้ลืมแนะนำตัวเองบ่ อ่าสบายดีเนาะข้อยแม่นชื่อณติธรวิไลสิทธิ์ชื่อลิ้นชื่อดีม คนในบ้านปักพางเมืองสนะคามแขวงเวียงจันทน์อ่าละเอียดพอบ่
อ่ะ
อายุยี่สิบปีเนาะก็คือ ยี่สิบปีโลยี่สิบปีอ่า ก็คือตั้งเข้ามานี้ตั้งแต่เข้ามานี้ได้ฮู้หลายอย่างเนาะ อ่าแล้วก็เรื่องสร้างรายได้นำแด่ แม่นๆการเข้าหาคนการพบปะคนการวางโต อ่า การเบิ่งคนว่าเราควรจะเว้าจั่งใดแม่นๆ
อืม ได้อะไรอีก
แล้วก็ได้ <coughs> อะโหลโหลอ่าแล้วก็ได้ความรู้อีกตึมหลายอย่างเนาะที่ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ทางการแต่งตัวการเข้าสังคมนี่ก็แม่นหมด
อืม
คิดจั่งใดจะเข้าหน้าบ่อืม
เหตุผลอะไรถึงตัดสินใจมาอะคาเดมี่
อยากสำเร็จ
เท่านั้น
แม่นอยากสำเร็จอยากมีเงิน
อืม
แล้ว ได้ยินอาจารย์เข้มท้าในซูมว่าเป็นวิกเตอร์แม่นบ่อยากขึ้นสุพรีมแม่นบ่มานี่
อืม
เดี๋ยวพี่จะพาขึ้น
อืม
อ่ะก็เลยตัดสินใจมาเลย
ตอนนี้ขึ้นยัง
ยัง กำลังจะขึ้น เก็บตังค์อยู่ ครับครับ
โอเคตบมือให้น้องหน่อยครับ